สวัสดีครับเช้านี้การบริหารจัดการน้ำเอาน้ำที่ไหลมาจากท่อระบายน้ำเราจะอัดหรือตุน้ำเอาไว้ครับภาษาอีสานเรียกว่าตุน้ำครับเพื่อที่จะ ดันน้ำไว้ไม่ให้ไหลเลยไปเราจะเอาน้ำเข้าบ่อ ครับ เข้าบ่อสระของเรา เพื่อที่จะให้น้ำมีใช้อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าจะอาศัยลำพังจากน้ำใต้ดินพลังงานโซลาร์เซลล์นั้น คงจะลำบากครับเราจำเป็นต้องเอาน้ำจากธรรมชาติครับไหลลงมา เข้า บ่อ สระของเราครับก็จะมีภาชนะครับมีจอบมีดินมีถุงปุ๋ยเพื่อที่จะเอา ดินตักใส่ แล้วก็นำมาเทไว้กั้นปากท่อครับนอกจากนั้นเราก็ยังจะหาวัสดุนะครับ เป็นต้น เป็นหญ้าเป็นวัชพืชที่อยู่รอบๆคลองรอบๆบ่อของเรา นำมาครับอุดปากท่อไว้ เพื่อจะให้ปริมาณน้ำนั้นไหลน้อยลงครับ หน้าที่เราก็ทำต่อไปครับเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำในบ่อของเราเต็มบ่อล้นบ่อ เราจะไม่อาศัยเฉพาะโซลาร์เซลล์แล้วก็ฝนตกลงในบ่อ น้ำมีเราก็ กักกั้น ขัดน้ำเอาไว้เพื่อที่จะให้ลงบ่อ จำนวนมากที่สุด ถ้ามันเหนื่อยเราก็เอาจอบ สับที่ดินแล้วก็โยนมาเลยครับนี่ตามจังหวะลีลาของชาวเกษตรกรของเราครับ โยนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะพอปริมาณที่เหมาะสม ถามว่าเหนื่อยไหมก็ น่าดูแล้วครับความเหนื่อยเราก็อดทนเพื่อผลผลิตของเราเราทำงาน เราเองก็ มีความสุขอะครับ พอได้ เหงื่อได้ออก เรียกเหงื่อออกเพื่อที่จะได้อาบน้ำอย่างสบายตัวนะครับ การทำงานของชาวนานั้นก็จะดูแลน้ำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำ ในท้องไร่ท้องนาเรานั้น ขาด น้ำไป จะทำให้ต้นข้าวของเราไม่เจริญเติบโตเต็มที่ จะเห็นได้ว่ากอข้าวนั้น กำลังเจริญเติบโตครับเขียวขจีเลยครับ น้ำก็อยู่ในปริมาณที่สมบูรณ์ พอเพียงครับเพื่อหวังผลผลิต ตรงนี้แหละครับคลองน้ำที่เราเหลียวมองเห็นอยู่ตรงนี้ครับด้านขวามือ เราก็จะอัด หรือตุน้ำเอาไว้เพื่อให้มันปริมาณที่จะยื้อเข้าในบ่อ นะครับซึ่งอยู่ด้านขวามือของเราครับเลยเถียงนาเราไปนะครับ นี่ตรงนี้ครับปริมาณน้ำก็จะอยู่ในระดับนี้ที่เรากัก กั้นเอาไว้แล้วครับ เราก็คงจะได้ปริมาณน้ำเข้าบ่อเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้บริการตรงนี้ก็คงจะ ทำไปเรื่อยๆครับตลอดวันตลอดคืนจนกว่าน้ำจะเต็มบ่อของเรา ครับ เมื่อเรากั้นแล้วน้ำในท่อที่จะระบายลงไปยังเบื้องล่างนั้น ก็คือไหลไปตามร่องน้ำคลองน้ำเหมือนเดิมครับปริมาณก็จะ ลด ความแรงลงไปเพราะว่าเรา กันด้านหน้าเอาไว้แล้วครับก็จะไหลตามคลองระบายน้ำลงไปข้างล่าง แปลงไร่นาของเพื่อนบ้าน ของเราครับก็จะไหลไปประมาณนี้ความแรงของน้ำก็จะลดน้อยลงครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า หลังจากที่เรา กั้นไว้แล้วมวลน้ำจะไปทางไหนครับ เราก็มาดูผลงานเรา น้ำขึ้นมาระดับสูงแล้วครับมันจะมีท่อฝังมาเรื่อยๆครับ ใต้พื้นดินตรงนี้ก็จะมาลงท่อตรงนี้ครับลงในบ่อ ปลา บ่อเก็บกักน้ำของเราครับนี่ครับก็จะไหลอยู่ในประมาณนี้ครับ น้ำเริ่มไหลเข้ามาแล้ว เช้าวันนี้ทุ่งนาห้วยขี้หนูครับการบริหารจัดการน้ำนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ความรักและเคารพของเราเพื่อให้การเกษตรของเรายั่งยืนต่อไปขอขอบพระคุณมากครับ ทุ่งนาห้วยขี้หนูบ้านสวนเชียมห้วยด้วยความรักและเคารพ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ